สวัสดีครับผมมดครับ
สวัสดีครับต้นครับ
กลับมากันกับตอนสุดท้ายนะครับในซีรีส์ AI ในห้องเรียนครับกับทีมนโยบายปฏิรูปการศึกษาจาก TDRI ครับในตอนนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับว่า AI เนี่ยจะสามารถนำไปใช้ในการช่วยงานอื่นๆของครูอย่างไรได้บ้างนะครับแล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยมาตอบคำถามกันด้วยครับว่าตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย AI มันเป็นแค่กระแสชั่วครั้งชั่วคราวหรือเปล่าแล้วมัน คุ้มค่าไหมที่เราจะเรียนรู้วิธีการใช้มันครับก่อนอื่นเลยนะครับถามต้นก่อนว่านอกจากทำแผนการสอนแล้วก็สอนผู้เรียนแล้วเนี่ยครูยังมีงานอื่นที่ยังต้องทำอีกเหรอครับ
แน่นอนครับโมดมีหลายงานเลยครับก็ การจะสอนคาบหนึ่งได้เนี่ยคุณครูก็จะต้องมีภาระงานที่เรียกว่างานที่เกี่ยวกับการสอนไม่ว่าจะเป็นการเตรียมแผนการสอนที่เราได้เรียนกันไปใน3ครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมครับแล้วไปสอนมาแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องมีภาระงานในการประเมินนักเรียนแล้วก็ให้ feedback กับนักเรียนอีกแล้วการที่จะเป็นครูที่ดีได้เนี่ยเราก็ยังต้องเข้าอบรมพัฒนาวิชาชีพตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่าลืมนะครับโมดว่าในไทยเนี่ยคุณครูไม่ได้เป็นแค่คุณครูอย่างเดียวแต่ว่าเป็นข้าราชการด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อมีงานมีเอกสารอะไรเข้ามาเนี่ยคุณครูก็ต้องรับหน้าที่เหล่านี้เข้าไปด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องพัสดุอย่างนี้เป็นต้น
โอ้ฟังแล้วดูงานเยอะงานเหนื่อยพลังงานมหาศาลเลยนะครับถ้าครูคนไหนเนี่ยมาได้รับชมวิดีโอตอนนี้นะครับก็สามารถนะครับที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับบอกความในใจได้นะครับในคอมเมนต์
ถ้าคุณครูอยากจะลองใช้ AI มาช่วยกับภาระงานเหล่านี้ครับจะเริ่มยังไงดีครับโม
จะเห็นว่าจากตอนผ่านๆมาเนาะเราเหมือนจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำแผนการสอนแต่ว่าพอดูแล้วเนี่ยครูมีงานเยอะแยะมากมายตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าผมมีเคล็ดลับ3ขั้นตอนง่ายๆนะครับที่ครูเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้นะครับเพื่อให้ใช้ AI เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพกับงานอื่นๆที่ครูอาจจะต้องทำที่ไม่ใช่แผนการสอนนะครับขั้นตอนแรกครับคุณครูอาจจะต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจพื้นฐานในเรื่องของการใช้ AI ก่อนนะครับพอเข้าใจพื้นฐานตรงนี้แล้วเนี่ยก็ move มาสู่ขั้นตอนที่2นะครับก็คือในเรื่องของกำหนดขอบเขตการใช้ให้ชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรื่องนี้จริงๆเรามีการเกริ่นนะครับในตอนก่อนหน้าแล้วนะครับพอเรามีขอบเขตการใช้ที่ชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาสู่ขั้นตอนที่3ครับก็คือในเรื่องของการทดลองใช้ซึ่งในเรื่องของการทดลองใช้เนี่ยมันก็จะต้องมีการสะท้อนผลด้วยว่ามีผลกระทบเชิงบวกเชิงลบอย่างไรนะครับแล้วก็นำข้อค้นพบตรงนี้เนี่ยไปปรับปรุงวิธีการใช้ให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้ถ้าเรามาเริ่มต้นนะครับกับขั้นตอนแรกเนี่ยในเรื่องของความเข้าใจพื้นฐานการใช้ AI เนี่ยแน่นอนว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าการที่คุณครูจะใช้ AI ได้อย่างมีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดเนี่ยมัน แน่นอนว่าสำคัญที่ว่าครูจะต้องมีความรู้ จะต้องมีทักษะ จะต้องมีความตระหนักรู้ว่าตอนสุดท้ายเนี่ย AI เนี่ยมันสามารถสร้างประโยชน์หรือว่านำพามาซึ่งความเสี่ยงอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าแนวปฏิบัติเนี่ยครูสามารถทำอะไรได้นะครับ ผมมองว่าครูเนี่ยอาจจะเริ่มจากการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องชมสื่ออย่างเช่นสื่อที่พวกเราทำกันมาวันนี้นะครับเพื่อตอบคำถามนะครับ ตัวอย่างเช่นแบบ AI คืออะไรนะครับ AI ทำงานอย่างไร มีข้อจำกัดอย่างไรนะครับ มีประโยชน์ความเสี่ยงและแนวทางการใช้ที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับ
นอกจากสื่อของเราแล้วถ้าสมมุติคุณครูสนใจศึกษาเพิ่มเติม มดแนะนำได้ไหมครับว่ามีแหล่งไหนอีกบ้าง
ถ้าให้ผมแนะนำแหล่งข้อมูลจากต่างประเทศก่อนละกันนะครับ ถ้าในส่วนของต่างประเทศเนี่ยผมก็อาจจะแนะนำเป็นตัวคู่มือแนวทางการใช้ AI นะครับที่มีการจัดทำโดยองค์กรที่ชื่อว่า Teach AI ตรงนี้เนี่ยเขามีรายละเอียดค่อนข้างครบเลยนะครับ สอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับว่า AI คืออะไรทำงานอย่างไรมีข้อจำกัดอย่างไร รวมถึงมีแนวทางด้วยว่าถ้าครูเนี่ยอยากที่จะใช้ AI เนี่ยครูควรที่จะศึกษาในหัวข้อประเด็นอะไรบ้างนะครับ นอกเหนือจากตัวคู่มือแนวทางการใช้ AI ที่มาจากองค์กร Teach AI เนี่ยก็จะมีร่างสมรรถนะนะครับของ AI นะครับว่าตอนสุดท้ายเนี่ยการที่นักเรียนจะใช้ AI ได้เนี่ยนักเรียนควรที่จะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งไอตัวร่างสมรรถนะการใช้ AI ของผู้เรียนเนี่ยที่ OECD ผลิตมามันก็จะเป็นต้นแบบครับในการนำไปใช้ออกแบบเครื่องมือประเมินปีซ่านะครับซึ่ง OECD เป็นองค์กรที่ผลิตตัวข้อสอบปีซ่าใช่ไหมครับซึ่งจะมีการทดสอบครับในปี 2029
ที่เล่ามาเมื่อกี้ก็เป็นของต่างประเทศซะส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วในไทยของเราพอจะมีบ้างไหมครับ
จริงๆของไทยเนี่ยก็มีเอกสารที่ออกโดยสพฐมาแล้วนะครับจะเป็นคู่มือการใช้ AI ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณครูก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะครับได้จากทางเว็บไซต์ของสพฐเลยนะครับรวมถึงสพฐนอกจากคู่มือนะครับก็มีการทำวิดีโอคล้ายๆกับของเราเลยนะครับที่สอนครูครับให้รู้จักเข้าใจแล้วก็ใช้ AI เป็นนะครับรวมถึงการนำ AI ไปใช้เนี่ยในการออกแบบแผนการสอนในประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบวัตถุประสงค์การเรียนรู้ไล่ไปจนถึงการออกแบบเครื่องมือวัดและประเมิน ซึ่งแน่นอนว่าวิดีโอของเราก็ได้ครอบคลุมคล้ายๆกับของสพฐเช่นกันครับ
ส่วนตัวผมก็เคยรับชมบางอันนะครับโดยเฉพาะของสพทอันนี้แบบดีมากๆเห็นหลายๆพรอมที่เป็นประโยชน์ในการเอาไปใช้ทำงานนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าคุณครูศึกษาจนมีพื้นฐานเพียงพอแล้วอะครับสามารถที่จะเริ่มใช้ AI มาช่วยงานอื่นๆเลยได้ไหมครับ
ในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าพอคุณครูศึกษาเนี่ยครูอาจจะร้อนวิชาและอยากใช้เลย แต่ว่าอยากให้คุณครูหยุดก่อนนะครับแล้วมาวางแผนก่อนว่าเราจะใช้ AI เนี่ยในขอบเขตอย่างไรบ้างนะครับซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นขั้นตอนที่ทำให้เราครับใช้ AI ได้อย่างมีประโยชน์สูงสุดนะครับอย่างแรกเลยนะครับในเรื่องของการกำหนดขอบเขตเนี่ยเราอาจจะต้องถามคำถามตัวเราเองก่อนว่าเราจะใช้ AI เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับแล้วเราจะให้ใครใช้และให้ใช้ที่ไหนนะครับพอเรารู้ตรงนี้ชัดแล้วเนี่ยว่าโอเค ใครใช้นะครับใช้ด้วยวัตถุประสงค์อะไรนะครับแล้วใช้ที่ไหนเนี่ยเราก็จะต้องมานั่งระบุให้ชัดเจนครับว่าการใช้ของคนคนนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสและความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมลองยกตัวอย่างนะครับว่าถ้า เป็นครูใช้ AI ทำแผนการสอนแน่นอนว่าโอกาสและความเสี่ยงมันก็คงที่จะแตกต่างจากที่ให้นักเรียนใช้ AI ในการช่วยทำการบ้านถูกไหมครับต้น
อืมใช่ครับ
เนาะ พอเรามีโอกาสรู้โอกาสความเสี่ยงชัดเจนแล้วเนี่ยเราค่อยมาระบุให้ชัดเจนครับในเรื่องของระดับการใช้งาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การใช้งานของเราเนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ลดความเสี่ยงได้มากที่สุดครับ
พอจะมีหลักการที่เข้าใจง่ายๆไหมครับว่าจะทำยังไงบ้างในการกำหนดขอบเขต
แน่นอนว่าเมื่อกี้ที่ฟังมาเนี่ยมันดูเหมือนมีเรื่องยุบยิบนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีหลักการง่ายๆอยู่ครับ โดยเริ่มจากคำถามง่ายๆนะครับ ให้ครูถามตัวเองว่าใครใช้ AI ทำอะไรที่ไหนอย่างไรครับ
แล้วถ้าสมมุติผมอยากให้ นักเรียนเนี่ยใช้ AI เหมือนเป็นติวเตอร์ส่วนตัวในการทำการบ้านล่ะครับโม
ถ้าอยากให้นักเรียนใช้ AI เป็นติวเตอร์ในการทำการบ้านเนี่ย ก่อนที่เราจะไปตรงเนี้ยเราอาจจะตอบว่าใครใช้ AI ทำอะไรที่ไหนถูกไหมครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้พูดถึงอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงอย่างไรเนี่ยอาจจะต้องพูดถึงโอกาสและความเสี่ยงมันสักนิดนึงนะครับในมุมมองของต้นถ้า อยากให้นักเรียนใช้ AI ทำการบ้านต้นคิดว่ามันมีโอกาสและความเสี่ยงอะไรบ้างครับ
โอกาสใหญ่ๆที่เห็นก็คือน่าจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ง่ายขึ้นเพราะว่าพอมีติวเตอร์ส่วนตัวเนี่ยก็จะทำให้การเรียนรู้มีความเฉพาะบุคคลมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่สนใจหรือว่าการอธิบายเหมาะกับตัวเด็กแล้วก็ถ้าเด็กได้ใช้ AI เรียนไปด้วยเขาก็อาจจะได้ทักษะทางดิจิทัลมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่า ความเสี่ยงจริงๆก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
อืม
อย่างเช่นถ้าสมมติว่านักเรียนลอกคำตอบจาก AI ทั้งหมดมาเลยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
อืม อืม
หรือว่าบางทีอาจจะให้ AI ช่วยคิดแทนตัวเองเยอะเกินไปจนสุดท้ายอาจจะไม่ได้ฝึกใช้สมองในการคิดวิเคราะห์ที่ซับซ้อนอย่างเงี้ยครับ
รวมถึงอาจจะสูญเสียทักษะเรื่องแบบความคิดสร้างสรรค์ไปด้วยใช่ไหมครับถ้าพึ่งพา
ใช่
AI ลอกงานจาก AI มากเกินไปอย่างเงี้ยครับทีนี้ครับพอเรารู้ถึงโอกาสและความเสี่ยงเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นจากการนำ AI ไปใช้งานของนักเรียนแล้วเนี่ยเราก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นครับว่าเราควรที่จะ ออกแบบระดับการใช้งานออกมาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ผมลองยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าจะให้นักเรียน ใช้ AI ทำการบ้านเนี่ยผมมองว่าอาจจะแบ่งออกมาเป็นระดับง่ายๆ5ระดับนะครับเริ่มตั้งแต่ไม่ให้นักเรียนใช้ AI เลยนะครับไปจนถึงแบบว่าใช้ AI แบบสุดๆนะครับก็คือทำงานร่วมกับ AI ไปเลยนะครับทีนี้ถามว่าจะเลือกระดับไหนนะครับให้นักเรียนใช้เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับเป้ามากกว่าว่าเราอยากให้นักเรียนเนี่ยบรรลุเป้าอะไรนะครับสมมุติว่า โอกาสที่ต้นบอกมาเนี่ยว่าอยากให้การใช้ AI เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการพัฒนาทักษะดิจิทัลถูกไหมครับถ้าสมมุติว่าเราอยากให้นักเรียนเนี่ย ได้ทักษะดิจิทัลมากๆเราอาจจะเน้นให้นักเรียนเนี่ยทำงานร่วมกับ AI ไปเลยก็ได้ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเรามองว่าเราอยากที่จะฝึกทักษะในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์นะครับเราอาจจะลดระดับลงมานิดนึงนะครับอาจจะอยู่ที่ระดับ2ก็คือให้นักเรียนเนี่ยใช้ AI เพื่อช่วยในการหาข้อมูลวางแผนค้นคว้าเฉยๆตรงนี้ก็จะไม่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยสูญเสียทักษะในเรื่องการคิดวิเคราะห์การความคิดสร้างสรรค์จนมากเกินไปนะครับ
ครับเหมือนเป็นการชั่งน้ำหนักดูเนาะว่าโอกาสหรือประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยเมื่อเทียบกับความเสี่ยงแล้วเนี่ยอะไรมันโอเคกว่าเราก็จะได้กำหนดว่าให้นักเรียนใช้แค่ไหน แต่ว่าไม่ว่ายังไงนักเรียนก็ต้องเจอความเสี่ยงอยู่ดีเราจะวางแผนให้นักเรียนใช้ยังไงดีถึงจะปลอดภัยครับ
คำตอบของคำถามนี้เนี่ยมันน่าจะมาอยู่ในขั้นตอนที่3ถูกไหมครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะให้นักเรียนเนี่ยใช้งานอย่างไรแน่นอนว่าเราคงไม่ได้มีคำตอบในใจว่าการใช้งานในรูปแบบนี้มันจะตอบโจทย์ตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการที่จะวางแผนในการทดลองนำไปใช้ถูกไหมครับซึ่งพอเราทดลองนำไปใช้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการสะท้อนผลแล้วก็ปรับปรุงวิธีการใช้อย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งถ้ามองดูวงจรตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าการที่เราทำตามขั้นตอนตรงนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้มีการสร้างวิธีการใช้ AI แบบใหม่ๆใช่ไหมครับที่น่าจะเหมาะสมกับบริบทของการศึกษาไทยได้มากยิ่งขึ้นครับ
ดูเหมือนการใช้ AI มีเรื่องต้องคำนึงถึงระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัว เยอะพอสมควรเลย ไม่แน่ใจว่าอันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าไหมครับอย่าง AI จะยังอยู่กับเราไปแค่ไหนครับ
แน่นอนครับ AI เนี่ยก็ถ้าในมุมมองผมนะครับผมมองว่า AI เป็นเหมือนเทคโนโลยีเช่นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งมันก็คงจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย AI ก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทุกอุตสาหกรรมแล้วรวมถึงภาคการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความคุ้มค่าแล้วก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ครูเนี่ยก็จะต้องปรับตัวนะครับปรับบทบาทของตัวเองนะครับศึกษาวิธีการใช้ AI เพราะว่าถ้าครูเนี่ยรู้จักเข้าใจและใช้ AI เป็นเนี่ยมันก็จะสร้างโอกาสในการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับครูใช่ไหมครับแล้วก็สามารถช่วยครูให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยถ้าคนไหนใช้คอมพิวเตอร์เป็นใช้อินเทอร์เน็ตเป็นนะครับก็ทำให้คนนั้นสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้นถูกไหมครับจากที่ยกตัวอย่างนะครับครูอาจจะต้องหาข้อมูลในห้องสมุดสมัยนี้ก็อาจจะแค่มีคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวกับอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะค้นหาคว้าหาข้อมูลนะครับที่จะนำไปใช้ในการบอกเล่าสอนผู้เรียนได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนสุดท้ายนะครับก็อยากเน้นย้ำนะครับว่าอย่าลืมว่าเราเนี่ยต้องใช้ AI อย่างมีความรับผิดชอบก็คือไม่ได้ ใช้ AI เพื่อทำงานให้มันจบๆไป แต่ว่าอยากให้มองในแง่ของการทำงานร่วมกับ AI เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากที่สุดมากกว่าครับ จริงๆ ในประเทศไทยนะครับก็มีความพยายามครับในการขับเคลื่อน AI นะครับที่นำโดยทางสพฐแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำคู่มือนะครับที่เราได้แนะนำไปในตอนต้นนะครับ รวมถึงการทำวิดีโอนะครับที่พาคุณครูใช้ AI ซึ่งสพฐเนี่ยก็มีการวางโรดแมพเอาไว้ว่าจะมีการพาคุณครูอบรมในเรื่องของการใช้ AI เนี่ยกระจายไปในแต่ละเขตพื้นที่อย่างไรบ้างนะครับ นอกเหนือจากทางสพฐเนี่ยนะครับในประเทศไทยก็มีองค์กรทางการศึกษาอื่นๆครับที่มีการเซ็น MOU นะครับสร้างความร่วมมือร่วมกันในเรื่องของการพาคุณครูและนักเรียนเนี่ยใช้ AI ไม่ว่าจะเป็นใช้ AI ในเรื่องของการทำแผนการสอนนะครับหรือว่าให้นักเรียนเนี่ยใช้ AI ครูใช้ AI เพื่อยกระดับนะครับทักษะการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนนะครับหรือว่า ความฉลาดรู้ทางด้านการอ่านนะครับซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยครับผลที่ได้จากโครงการต่างๆเนี่ยที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยแน่นอนว่าก็คงจะมีการแชร์นะครับสู่สาธารณะอีกทีหนึ่งทีเนี้ยถามว่าคุณครูถ้าคุณครูเอา AI ไปเริ่มใช้เนี่ยกับห้องเรียนตัวเองเนี่ยคุณครู จะสามารถที่จะ contribute อะไรให้กับ คุณครูท่านอื่นได้บ้างนะครับ อันนี้ก็อยากเชิญชวนคุณครูทุกท่านนะครับ ให้ลองไปใช้ AI แล้วก็ลองมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ของทาง InSchool ได้เลยนะครับ ห้องสมุดไอเดีย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีคุณครูหลาย ๆ ท่านที่เริ่มเอา AI ไปใช้กับห้องเรียนแล้ว แล้วก็มีการนำมาแชร์นะครับบนเว็บไซต์นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วครับกับซีรีส์ AI ในห้องเรียนนะครับจากทีมนโยบายปฏิรูปการศึกษานะครับ ก็หวังว่าซีรีส์ที่เราทำกันมาเนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับครูไม่มากก็น้อยเนาะต้น
ครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณครูท่านใดนำสิ่งที่เรามาคุยกันเนี่ยไปใช้แล้ว ก็เชิญชวนมาแบ่งปันประสบการณ์ทั้งทางแพลตฟอร์ม InSchool แล้วก็อาจจะคอมเมนต์ข้างล่างของเรานะครับ
อย่าลืมนะครับว่าเทคโนโลยีกับการศึกษาเนี่ยก็เป็นของคู่กันครับ ตอนสุดท้ายเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีให้เกิดคุณหรือให้เกิดโทษเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานำมันไปใช้เนี่ยอย่างมีความเข้าใจหรือเปล่านะครับสำหรับซีรีส์ AI ในห้องเรียนนะครับ ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ